สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอก เล่าเคล็ดลับการหั่นหยวกกล้วย ให้มีสี ขาวน่ารับประทานนะคะ ปกติหยวกกล้วยที่เราตัดมาจากลำต้น ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะใช่ค่ะสำหรับวันนี้ เราเตรียมน้ำเปล่าไว้ แล้วก็ ใช้น้ำส้ม อาจจะเป็นน้ำมะนาว มะขามเปียกหรือน้ำส้มสายชู นะคะ เทน้ำส้มใส่ลงไป ก็ ค่ะ ก็คนให้เข้ากัน ที่ต้น หลายท่านอาจจะไม่รู้นะคะว่าหยวกกล้วยมาจากไหนค่ะ ก็จะอยู่ด้านในสุดของลำต้น พูดถึงกล้วยสารพัดประโยชน์ใช่ไหมคะ ส่วนใบ เราก็จะนำมาทำ มาห่อขนม ส่วนได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้คือส่วนที่แก่นะคะ เราจะหาส่วนที่อ่อนค่ะ เราก็จะต้องปอกเข้าไปข้างในอีก ค่ะ ก็จะใช้เล็บ หยิกไป นะคะ เราจะมีวิธีการ เนี่ยตรงนี้อ่อนนะคะ ง่ายๆค่ะ หั่น แล้วแต่บางคนเขาอาจจะ ต้องการให้ ยาวกว่านิดหนึ่งก็ได้ ค่ะ อันนี้คือเส้นใย เราก็จะต้องเอาออก นะคะ อร่อยค่ะ หยวกกล้วยแกงส้มอร่อยมาก หรือ นำไป ผัดกับกะปิ ก็อร่อยไม่แพ้กับผัด เห็ดโคนบ้านเรานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นิดเดียว ปล่อยทิ้งไว้นิดเดียว ก็จะเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้ ซึ่งหลายท่านก็ บอกว่าไม่อร่อย ค่ะ สารพัดประโยชน์ค่ะ นอกจากหยวกกล้วยแล้ว ส่วนของปลีกล้วย เราก็ นำมารับประทานได้นะคะ ซึ่งส่วนของปลีกล้วยนี้ ผู้หญิงเราเวลาคลอด ลูกมา ไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน เราก็สามารถนำ ส่วนของปลีกล้วย มาแกงเลียง มาผัดให้กับแม่ลูกอ่อนกินเพื่อกระตุ้นให้มีน้ำนมไหลมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ สีสวย นะคะ แตกต่างกันไหมคะ ถ้าเราไม่แช่น้ำ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส้มสายชูใส่ลงไป ค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีขาว น่ากินนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แนะนำ เคล็ดลับในการ ทำกับข้าวแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ